มันหนูแฮมสเตอร์ หน้าใหญ่
หน้าโฟกเป็นหนูแฮมสเตอร์ก็หนูเป็นหนูทดลองไงโฟกตกใจเป็นที่ทดลองของชินจัง
ชินจัง
อ่าสวัสดีครับโอ้โ
สวัสดีค่ะ
ดี
ห
เฟิร์นค่ะ
ครับ โฟครับ
วันนี้นะคะเฟิร์นกับโฟกจะมารีวิว
ชินจัง
อ่าการทดลองอะไรไม่รู้เหมือนกันนะเราเคยทดลองไปแล้วอ่ะไหนลองดูนะครับอันนี้จะเป็นกระป๋องที่
ใช่
เรามีหลายอย่างเรา
เคยทดลองอันนี้จะเป็นแก้วเซอร์ไพรส์แต่ตอนนั้นเป็นหลอดทดลองนะ
ชิน
อืม
อ่าซึ่งอันนี้จะเป็นหลอดทดลองเหมือนกัน
เรามีหลายชินจัง
เป็นสามเหลี่ยมนะคะ
อ่าเรามาดูกันเลยเราแค่จับเราก็รู้นะเป็นสามเหลี่ยมแน่ๆ
เรามีหลายชินจัง
โอ้โห ตัวแพ็กเกจของชินจังนะครับก็จะเป็นลักษณะของถุงพลาสติกเนาะ
แล้วก็แบบ
มีหนึ่งมีสองคืออะไรเราไม่แน่ใจอาจจะ
อร่อย
ก็ตอน
เป็น
งอ
แรกวิธีทำ
อ
อ๋อเหรอเหมือนกับว่าใส่อันที่หนึ่งอ่ะสีนี้อันที่สองจะเปลี่ยนเป็นสีอะไรเราไม่รู้นั่นเองนะโอ้มีมีเครื่องหมายคำถามขึ้นมานะเอ๊ะนะ
เป็นวิธีทำ อืม
อ่าวิธีการทำด้านหลังครับก็เดี๋ยวเดี๋ยว
เอเอเอ็ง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 
นี่ครับโอ้โหมีซองสีแดงกับส
อ้าวีถ้าเขาไม่รู้แล้วเขารู้ได้
ม่วงนั่นเองครับมีซองสีแดงกับสีม่วง
ว่า
โอ
อันนี้มันต้องใส่อ้ย่างงู้นอย่างนี้
แต่ดูเหมือนเป็นน้ำร้อนเลยหรือเปล่านะมีองศาอะไรบอกไหม
ไม่
ร้อยซีซีไม่มีบอกว่าน้ำร้อน
อ่าก็จะเป็นน้ำเฉยๆนะครับแล้วเติมซองสีม่วงลงไปก่อนแล้วตามด้วยซองสีแดงนั่นเองโอ้
แดง
อุ้ย
เอาเทใส่ขวดทดลอง
ไม่ใช่แล้วนะครับก็อันใหม่อันใหม่อ่ะงั้นเรามา
แกะกันเลย
แกะกันเลยดีกว่าครับแกะกันเลยดีกว่านะอ่ะมาเดี๋ยวเดี๋ยวแกะให้มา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 
แกะแล้วนะ ชิงเรามีหลายชิ้นนะที่ใหญ่มาก
ซึ่งตัวชินจังการทดลองชินจังก็
ยา ยายา ว้า
เป็นที่ชื่นชอบของโฟกอะครับ
sorry
เอา
อ่า
sorry
ฉีดมาฉีดลงมาเลย
จริง
ตูเย้เราได้น้ำลงมาแล้วเราก็ต้องทดลองด้วยการเอาน้ำมาเทแล้วก็เทมัน
ได้น้ำมาทดลอง
เฮ้ย
ก็จะหกลงมาเห็นไหมง่ายมากเลยการทดล่อง
อาวิทยาศาสตร์ชินจังนะ
ง่ายมากมากโอ้
นี่
อ่าน้องเฟิร์นก็จะหยิบเอาสิ่งที่อยู่ข้างในออกมาโชว์กันนะอ่ะโฟกเอาของเก่าหลบไปนิดนึงครับ
โหเยี่ยม ว้า ว
อุ้ย
น้องโฟกเดี๋ยวจะเอาหลบไปก่อนนะครับเพราะโฟกขอแก้วชินจังหน่อย
นี่ เป็นสามเหลี่ยมนะคะ
โอ้โห
แล้วก็มีซอง
เทให้ถึงตรงนี้จะเฟิร์นเทให้ถึงหนึ่งหนึ่งร้อยซีซี
โอเค เดี๋ยวเราจะมาโชว์ของที่ได้นะคะ ก็จะมีซองสีแดงแล้วก็ซองสีม่วงนะคะ
อื้อหื
แล้วก็หลอด
แล้วก็ถุง
อ นะครับสิ่งที่เราจะต้องเตรียมแน่นอนก็จะเป็นน้ำเองนะครับเราจะมีน้ำแข็งให้ด้วยนะแต่ไม่รู้เหมือนกันว่าเราจะเอาลงไปได้หรือเปล่านะเป็นหลอดเล็กๆเองนะเราอาจจะเท
แล้วก็แก้ว
เอาออก
มากินกับแก้วก็ได้นะ
ใช่
ครับเดี๋ยวเราจะโคลต้าเพื่อให้เห็น
วิธีทำ
การเปลี่ยนแปลงนะเราต้องเรียกว่าการเปลี่ยนแปลงขณะที่เราผสม
ว้า
ปนเปลงไปนะเดี๋ยวเราลองไปดูกัน
ฉีดลงมา ฉีดลงมาได้
เราก็ต้องใส่น้ำไปหนึ่งร้อยซีซีนะคะ
ดูดมาเลยหนึ่งร้อยซีซี
โอเค เราขอหันไปทางตัวเองก่อน เพราะว่าเดี๋ยว
ด้านหน้าก็จะมีรูปชินจังนะครับ เพื่อนๆจะเห็นนะ
พ่อ
โอ้โห
พ่อ
นะครับ เห็นรูปชินจังนะฮะชัดเจนมาก
ตรงเป๊ะ นี่
โอ้ยอ่านะครับ เห็นหันรูปชินจังมาเลยก็ได้ครับ ไม่เป็นไรหรอก เพราะว่าน้ำมันจะเปลี่ยนสีเป็นอะไรจะได้เห็นเลยนะ
นี่ นี่ ต่อไปเราวิธีแรกนะคะ
เราก็จะกินหลอด
อ่า นะครับ โอ้ มีหลอดที่คนไหมอ่า เรามีหลอดที่พร้อมคน
นี่
พร้อมแล้วนะครับ โอ้ เตรียมพร้อมไว้พร้อมอย่าง
เราจะใส่ซองสีม่วงลงไปก่อนนะคะ
อ่า ซองสีม่วงนะครับ จะใส่ลงไปก่อนนั่นเองนะครับ โอ้
มันบังไฟ
ครับ เราก็ดูนะ อ่า นี้เราเทซองสีม่วงนั่นเองนะครับ เทซองสีม่วงเข้าไป
มีกลิ่นเป็นโค้กๆนะคะ
อืม
อืมเต็ม
ว้า
โอ้โห นะครับ เป็นไงครับ
ได้เทผงซักฟอกไปเรียบร้อย
<laughs>
นี่ชินจังเขา
อืม
สีของตัวหลอดทดลองกับน้ำนะครับ
ทดลองผงซักฟอก
เปลี่ยนเป็น
สี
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 ม่ว
ม่วง
ง
ม่วง
อย่างเห็นเห็นเลยนะ อย่างเห็นเลย อ่า อันนี้เฟิร์นกำลังจะคนนะครับ
เราใช้หลอด
น้องๆเพื่อนๆทุกคนเห็นนะครับ ว่าว่ามันมันโอ้โห เปลี่ยนไปเลยนะ
เจ๋งอ่ะ
สีม่วงนะ ตอนนี้เป็นสีม่วงแล้ว ก็กำลังพยายามคนให้ละลายนั่นเอง
และเสร็จพอเทสีแดงก็จะกลายเป็นสี
สีลุ้งนะครับ
ขาวเอ้ยสีม่วง่แล้วพอเอาซองสีม่วงใส่ลงไปก็เป็นสีน้ำเปล่า
ไม่ใช ไม่รู้เหมือนกันครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่าเดี๋ยวซองต่อไปจะเป็นสีอะไรครับ
สีแดง
อืม
ฮะ สีแดงใช่ไหมเฟิร์น
อืม อันนี้ก็ต้องรอดูเอง
อันนี้คือสีม่วงก่อนนะ เดี๋ยวซองต่อไปเป็นซองสีแดง ซึ่งใส่ลงไปแล้ว เขาก็ไม่ได้บอกไว้ว่าเป็น
เราขอดูก่อนนะคะว่าข้างล่างมันโอเคหรือยัง
สีอะไร
ข้างล่างก็โอเคแล้ว
โอ้โห
โอเค
ม่วงครับ ม่วงปีเลย ทุกคนเห็นชัดไหมฮะ น้องๆเพื่อนๆเห็นนะ ก็เป็นสีม่วงเลยนะ นี่ครับ
ม่วงอยู่นะคะ แล้วเราก็จะเตรียมใส่ซองสีแดง
อืมใช่ ครับ ต่อไปเป็นสีแดงแล้วครับ ซองสีแดงเข้าไป
มันคือยา
ซึ่งตัวสีม่วงมีฟองอากาศหรือเปล่า ไม่มี มีนิดหน่อยนะ เราจะเห็นซองอากาศนิดหน่อย สีแดงลงนะครับดูดีๆนะครับ
เราจะเทลงแล้วนะ
มันคือยาสลายตัวนี่เอง
<laughs> ไม่รู้เหมือนกันนะครับ โห พอใส่ลงไปครับ
โอ้
มันเกิดฟองครับ
เฮ้ยพุ่งแล้วพุ่งแล้วพุ่งแล้ว
เดี๋ยว มันเกิดฟองจริงๆนะ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยระเบิดระเบิดอุ้ย
โอ้ หกเลยอ่ะ
เห็นไหมระเบิดจริงด้วย
อ่าไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
โอ
<laughs> นี่นะ
้เบียร์โอ้ยการทดลองชินชินจังเป็นไปได้
โอ้โห
สำเร็จ
ด้วยดี
สำเร็จแล้วนะครับ เมื่อกี้จากสีม่วงเปลี่ยนเป็นสี
ชมพ
ชมู พูนะฟองทะลุล้นออกมาเลย
ทะลวง
อื
สบายเลย
ม ตอนนี้กำลังเริ่มแบบฟองเริ่มหายไป
โอ้โหสีสีคือเปลี่ยนเป็นคนละขั้วนะ จากสีม่วงม่วงใช่ไหมครับ
กลายเป็นสีชมพูอย่าง อืม
อ่านะเดี๋ยวเพื่อนจะดูปนกับข้างล่างนะไม่เป็นไรเดี๋ยวเพื่อนเดี๋ยวเช็ดเอานะโอ้เป็นไงครับ
มันออกเปรี้ยวๆด้วย
จากสีม่วงนะ
กลายเป็นสีชมพู
สีจำปู
สีชมพู
สีจำปูนะสีจำปู โอ้โหแล้วฟองนี่ทะลุเลยนะพอเทลงไปสิ่งที่เกิดขึ้นคือฟองแบบพุ่งมา
ทะลุเลยพุ่ง มาเจ๊เฟิร์นใส่น้ำแข็งไหม
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเราอาจจะเทออกมาข้างนอกก็ได้นะเดี๋ยวการทดลองผ่านไปแล้วนะครับก็
พุ่งพรวด
ฟองพุ่งพรวดพุ่งพรวดเลยนะ
ตอนนี้เราก็จะมากินกันแล้ว
อ่า เราสังเกตง่ายๆลองเอาลองเอามาเทียบกับตัวซองดูนะเราจะเห็นเลยนะครับก็คือตอนแรกๆนะครับก็เป็นน้ำเปล่าเปลี่ยนเป็นสีม่วงนะครับอย่างในขั้นตอนที่หนึ่งนะขั้นตอนที่สองเสร็จแล้วพอเราเทไป
เราจะแบ่ง
สีสุดท้ายครับสีสุดท้ายนี่เลย
ก็
สีชมพูออกแดงๆนะคะ
สีชมพูนะแดงๆนะครับฟองก่อนนี้ฟองจะพุ่งพรวดฟอดเลยนะฟอดจริงๆนะครับ
ใช่ หกเลย
ใช่ใช่งั้นก็อ่าเดี๋ยวตอนนี้น้องเฟิร์นก็เตรียมน้ำแข็งไว้แล้วนะครับก็จะทานนะลองเทแล้วก็แบ่งน้องโฟกฝั่งนู้นด้วยนะอาจจะที่เหลือก็ได้นะ
ไม่โดน
อ่าเป็นโอ้เป็นหลอดทดลองด้วยกันนะหลอดทดลองเทไปเทมาก็ได้นะ
ใช่
นี่ไงน้องโฟกก็จะไปเทไปเทมาอ่านี่น้องโฟกจะมีหลอดทดลองครับ
เททีละนิดนิดนิด
มีเทไปเทมาครับนี่ครับเชื่อนี่ชึบน้องโฟกเป็นชินจังทดลอง
โอ้
น้องโฟกก็เลยลองกินดูครับรสชาติเป็นไงบ้างครับ
โฟกยังไม่ได้กินเลย
ใช่
มันเปรี้ยวๆหวานๆนะคะ
อ
มาแบ่งกันคนละครึ่งไม่โอเคกันเลยอ่ะ
ืม นี่น้องโฟกยังทดลองต่อไปอยู่นะครับ
โอ้
รสชาติเปรี้ยวๆหวานๆนั่นเองเป็นกลิ่นสตรอเบอรี่ป่ะหรือว่า อื
ก็ยังเหมือนเดิม
ม
เป็นรสโค้ก
อ๋อเหรอ
โอเคเท่ากันแล้ว
เป็นโคคาโคล่านั่นเองนะครับโอ้โห นี่
ไหนโฟกลองชิมมั่ง
นะครับน้องโฟกลงมือครับชึบนี่
เอาไปอีกหน่อยก็ได้
อายุไหนอ่ะ
มันแปลว่า
มันแปลว่าอันใด
มันเปรี้ยวมาก
มันเปรี้ยวมากมันเปรี้ยวมากนะครับน้องโฟกลองแล้วครับมันเปรี้ยวมากนั่นเองครับ
อืมของหนูก็เปรี้ยว
น้ำเปรี้ยวซ่ามันซ่าไหมจริงๆตอนแรกมันฟองเยอะแยะเลยนะ
ซ่านิดนึง
เออ
มีความซ่านิดนึงนะ
ครับก็เป็นน้ำผลไม้นะได้ได้แถมหลอดทดลองนะเราเรียกว่าอะไรหลอดแก้วทดลองนะแต่เป็นพลาสติก
อ้า
ใช
นะครับ
เอ่อน้ำผลไม้ทำไมมันเปรี้ยวจัง
<laughs> นะครับก็เปรี้ยวๆนะไม่มีหวานเลยเหรอ
มันเปรี้ยวน้ำตาไหลเลย
เปรี้ยวน้ำตาไหลเลย
มีหวานนะถ้ากินเข้าไปแบบ
ก็ก็อ่าเป็นการทดลองนะ
รัวๆหรอ
หวานไหม
เปรี้ยวยิ่งกว่าเดิมอีกอ่ะ
อ้าว
ฮ่า แล้วก็เปรี้ยวๆนะเปรี้ยวออก เฟิร์นจะชอบไหมเนี่ย
ก็ชอบ
อ่านะ
เอาป๊าป๊าลองชิมดู
ถ้าทางโฟกคงจะชอบหลอดทดลองมันนะโอ้โฟกได้ของ
เนี่ย
ใช่โฟชอบ
ไว้เล่นนะ
ขอชิม
โฟกได้ของเล่นแล้วนะครับโอ้ย
อีปู
มันก็
ก็ โอ้อร่อยนะอร่อยอร่อย
เปรี้ยวเปรี้ยว
เปรี้ยวเปรี้ยว
ก็ถือว่าสนุกครับสนุกมากเป็นเป็นอะไรที่เป็นพวกญี่ปุ่นก็จะทำขนมสนุกสนุกอย่างนี้ออกมาค่อนข้างเยอะนะ
ใช่
ทดลองนู่นทดลองนี่เปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่นะครับแล้วก็
น่าซื้อ
แต่เขาทำซ่าไปหน่อยพุ่งเลย
อ่าเพราะ <laughs> ก็ตอนที่ทำน้องๆถ้าเกิดเอาไปทำก็ต้องระวังตอนพุ่งนั่นเองนะครับ
ก็หาอะไรมาลองก่อน
ใช่ใช่ก็พอดูคลิปเราแล้วอาจจะรู้ว่าเออตรงนี้มันพุ่งนะอะไรเงี้ยแล้วก็พอใส่ไปก็พุ่งปี๊ดพุ่งปี๊ด
ใช่เปรี้ยวมากๆเลยถ้ารอไปนาน
<laughs> ครับก็โอเคงั้นเดี๋ยวเฟิร์นกับโฟล์คคงกินต่อนะตอนนี้เดี๋ยวเพื่อนๆไปทำอย่างอื่นดีกว่าลาคลิปกันก่อนนะครับโฟล์คอ่าหมดแล้ว
โอ้โห ก็อย่าลืมกด subscribe ให้เฟิร์นกับโฟนด้วยนะคะ
อ่า
กดไลค์
ก็
กดแชร์
ขอบคุณมากๆครับ
กด subscribe
ที่ดูแลเราแล้วก็ตามเรานะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบา
แล้วเจอกันคลิปหน้าจ้า
ย วู้
จะโอย
บ๊ายบาย สวัสดีครับ